ของแท้ครับ
มาเฮ้ย
เซียนเวียน เอ้ย
ยังบ่ถึงกับขมเลย บ่
เอ้า
ครับผม
วันนี้มาพบกับถ่ายไปทั่วครับ
อีกแล้วอีกแล้ว
วันนี้มาตกปลาให้ดู
ตกปลา
หาปลากินวันนี้
หาปลาครับวันนี้
ปลานิลปลานิล
ปลานิลเนี่ย
ตัวใหญ่ดอกตัวเล็กต่ำฝ่ามือนี่
พอได้กินพอได้ย่างเนาะอยู่บ้านเราเนาะอยู่บ้านธรรมชาติ
ต้มสดน้ำมันเลย
เอ้ย
ตัวจระเม็ด
มาอยู่กับการธรรมชาติเนาะมาไปชมกันเลยครับผม
ทำอะไร
ครับผมวันนี้มาขุดไส้เดือนก่อน
ยังไม่เห็นคุยเลย
ทำอะไรครับ
ตกปลาดิขุดไส้เดือนก่อน
ไหนสี่เหลี่ยม
ก็หาอยู่นี่
เหลืมครับ
เหลืม
เหลืมครับ
ดูสิ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงค่ะ
เพื่อนเว้นเพื่อนเว้น
แม่งเลยกูเจอตะรู้อะไรวะเนี่ย
วิ่งครับแม่สตางค์
สมพงษ์ครับ
มีปะเนาะไส้เดือนเนี่ย
กลัวพลาดแล้วเอง
กูบอกแล้วไม่มี
ห้องน้ำ
สุดมีคุดลงไปก็เห็น
ล้างห้องน้ำมันชอบมี
ทำเบ็ดอยู่นี่เหยื่อไส้เดือน
เดือนครับ
ไม่ค่อยมีเลยไส้เดือน เดี๋ยวต้องมาเจมดูบรรยากาศครับผม ของแท้เห็นไหม บ้านนาบ้านเรา
เห็นปลาไหม
ปลาดีโม
นี่เบ็ดของเรา ไอ้เบ็ดแม่งไม่ได้งานได้การโอเค
เป็นไรบ่ได้
ก็นั่นเอามีดมึงก็นั่นไปเลย
เออ
นี่แหละ
ที่ทำเบ็ด บ้าน
ทำเบ็ด
วัสดุธรรมชาติ
วัสดุธรรมชาติเนาะ นี่แหละคนบ้านนอกเขาใช่งี้แหละเขาไม่ใช่ดอกเบ็ดฝรั่งน่ะ เพราะว่าเองไม่ใช่ฝรั่ง
เป็นคนไทย
เป็นคนไทย
ที่ไม่ใช่อะไรมันไม่มี
ที่ไม่ใช่แล้วดอกไม่มีตังค์ซื้อ จน
ไม่เห็นมีดนี่
เห็น แต่กูใช่อันนี้เหรอมันเท่ดี
นี่
โอ้มึงเอามาได้นะมึง
เอามัดเสียนเวียน
กูก็ไม่เห็นว่า
เราทำไหน
เรียวๆเลยอะ ตัดเองเนี่ย
ไม่ต้องมีทุนรุ่นนี้
ทำอะไรครับเซียนเบน
มัดเบ็ดครับ
มัดเบ็ดมัดเบ็ดเป็นไงล่ะ
สูตรไหนหน่อย
สูตรนี้ก็ได้มาจาก ไม่รู้แหละเรื่อย
อะไร
3 นิ้ว 4 นิ้วตามฝ่ามือ
ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ใส่เบ็ดเสียนเบ็ดใส่เหยื่อใส่เหยื่อ ออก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 
อย่าเสียเดือน
เหยื่อไส้เดือนครับ ธรรมชาติบ้านนาบ้านเฮา
เอา
ครับเหยื่อไส้เดือนนี่ดินดึกดักดึกดัก แหม่ เออ เฮ้ย แม่งขาดเร็วแท้
ๆเดือนหน่อย
เดี๋ยวนิดหน่อยเดี๋ยวมันจะต่อดูมัน
อู้หู นี่ มาแล้ว มา
เปลี่ยนกันลงเลยทีนี้
ถึงเวลาสมควรแล้วครับ
ตาหน่อยมึงเนี่ยมาทำให้กูเสียกู
เฮ้ยเฮ้ย
แน่เรียบร้อย ตัวด้วย
ตัวสามแมวนี่
ของแท้ครับของแท้
ปล่อยครับรุ่นนี้ปล่อยครับ
โอ้ย
ปล่อยไหม
ปล่อย
ปล่อยเอาเซนเวียนแกะออก มึงก็ด่วนไปหวานเนาะ
มื้อนี้หน่อยละ
ก็นั่นเดี๋ยว
มากินก่อนมันเปรี้ยว ตัวใหญ่ๆมันก็ค่อยมา
ตกไม่ได้แล้วครับ หานิ้วเขี่ยดินเล่นแล้วครับ
ใช่
หาสิเดือนหาสิเดือน
เอาเสเดือนมาถอยออสเอาเสเดือนถอย
เดือมือครับ
นี่เบ็ดมันรูมืด
เฮ้ย
ไอ้แสดงด้วย
อ่ะ
วีหล่อเบ็ดหน่อยเด้อ
คนละสิ่ง
เออ
เนี่ยเดี๋ยวมันมาอย่างเงี้ย
นั่นบ่
เอา
อะไรอะอะไรอะ
ฮะ สิดูนี่
10 ปี
ขี้กระตึก
ใส่วันแล้วนี่
<laughs> แต่วันนี้
หน่อยก็ขาดแล้ว
วันเดียวก็ตายนี่เดี๋ยวฉีกก่อนเลย
เราโยนไปกลางเลย
นี่แหละ
ฮะ เฮ้ย
นี่แหละ
ใส่เหยื่อก่อน
ไป
เป็นยังหาบ่เจอเลย
เดี๋ยวเล็งตัวใหญ่ก่อน
โอ้มีปลานกยุงผมนะ
มีใครเฮ้ย เอาถุงยางไหมล่ะ
เป้า
ของแท้ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่
คือไปคือมาป๋าตื่นหายไป
เฮ้ย แม่งเบ็ดยาวเกินว่ะ
ไว้
อะไรเสียนเบ็ดได้อะไร
มันน้อยโพดแล้วกันนั่น
ขอซีนหนึ่ง
ต้มสดน้ำแล้วแค่3-4 ตัว
แต่ตัวไปใหม่
ของแท้ครับพี่
จะลอยเดือนหนึ่ง
มาหนึ่งครับผม
เสียนเบ็ดเอาแล้ว
โอ้กิโลกิโล
หนึ่งแต้ม
ก็ทีนี้ตะรุ่นกันนั่นแหละ
กินอย่างนี้แหละ
แต่ป๋าว่าท่านใหญ่ดีวะนี่
ปลาผึ่งป่วย
อู้ วินกูเองกูเอง มาถ่าย
กดป่ากันครับ
กูไม่เคยตกปลา
โอ้ยก่อนไปไม่กินเลยปลาหลายเป็น
อ๋อเสียนเวียนเก็บหนึ่งแต้มครับวันนี้
แต่เรามันมีเหยื่อมันก็
เอา
มันไปไกลเลย
อาจารย์เบน
เบิ้งเด้อลูซี่
แต่บนออาจารย์เบนกูนี่
ให้กันนี่
เฮ้ยเฮ้ย ตายบ้านนาของแท้แน่นอน อย่าไหนนี่
ครับ
ไม่มี
อะไร
หาเหยื่อที่เดือน
บ่มีอ่ะ
หายอย่าแต่เดือนดิ
ปลานิลหายหมดเลยทีนี้
มันหาได้มันไม่มี
บัดนี้ อะไรเมื่อกี้สนุกเท่าอยู่บ้านเองเนาะ สุดยอดแล้ว
ตัวบ่อยอยู่แล้ว
ทำเป็นสะแยะสะแยง
จริงบ่เคยจริง
เฮ้ยเอาเลยเฮ้ยสาวใหญ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของแท้เฮ้ยตัวเดิมหรือเปล่าปลาตาบอด
ตอนนี้เดี๋ยวนี่ มันหายากมันก็เอานี่
ปล่อยครับปล่อยปล่อย ไหนไอ้เบนแม่งทำเหยื่อเสียหลายตัวแล้วนี่
โอ้ยตัวเดียวครึ่งนึง
เอาเถอะ
เฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ย
ยกมาจากนี่แต่ไหนจริง
เก่ามาตั้งหยิบลอยโอ้ไม่ใช่เตียนดอกดิ
ตานั่น
จริงอยากใส่หรอ
เฮ้ย
ก็ดูว่าใครมันมา
เฮ้ยเบนยังได้เหยื่ออยู่เหยื่อยังอยู่
ใช่ไหม
เออ
เด็ดสาวหน่อย
หมุนมาเลยเว้ย เออหาอย่าเสริมตรงนี้นี่
เลย
เป็นไรบ่เป็นไร
ของแท้ของแท้
โอ้
โว้ว โว้ว นี
เอาละ
่
ของ
ถึงขั้นตอน
ขั้นตอนจะ
ทำไมครับเซียนน็อต
มันจะอายเขานะขั้นตอนนี้นะ
ก่อไฟบ่ติดบ่ได้เมียเด้
ก่อไฟไม่ติดนะ โอ้โหเซียนน็อตกับเซียนวินก่อไฟไม่ติดนะ
บ่ได้เมียเด้
นี่ครับของแท้น้ำพริก มะนาวเกลือ
เอาละปลานี่ขาไง
ฮะ โอ้ยสุดยอดวิวบรรยากาศ
ใส่เอาเกลือใส่น้ำได้ไหม
ใส่ทำไมนะน้ำ
จะได้ตายมั้งขาปลาด้วยใช้เกลือเนาะ
บ้านี่
ไม่ใช่อึ้ง
ไม่ใช่อึ่งใช่กบใช่เขียด
ไหนปลา ส่งเข้าไปในเกลือ
มึงก็ทุบสักคักเลย
อีเหี้ยหัวงอรุด
ของแกเนาะ
ในเอาสันมันนะทุบ
เออ
เป็นไงเนาะเซียนกูนี่
ทุบปลาตายมืด
ฟันทุบลอย
แต่ประกอบไปมืด
ทาเกลือใช่ไหมครับเซียน
ครับ ใช่ครับ ใช่ค่ะ
ดูตัวนี้
บีบติดปุ๋ยก็ได้หรอ
ดูตัวนี้สุดยอด
เอ้ยเป็นตัดใหม่
ติดใหม่เลย
อะไร
ใหม่
เป็นหนึ่งเดี๋ยวเขียนก็
ทุบก่อนก็ได้
ตายแล้วใจเย็น
ไหนมา
มึงให้ยินตอนทุบนะ
เออที่เป็นไร
บา
ไปมันจีติดเหลืองนะ
ที่เหลืองดอก
ต้นขา
เอายาวกันไปเลย เอายาวกันไปเลย
ไหน ยาวอยู่
ยางติดยากขึ้นเกินเลย
เราแหลมละ
เลี้ยมได้กูไปแล้วทั้งเทียงเก่าอีกไฟ
แหะมึงก็เอาทางนี้วะแทง
มันยิบเป็นต่อไงมันยิบเป็นนั่น พอ
เออมันติดใหม่พอเลย
เอาละ
เดวินเมียมึงขับรถได้ไหม
ทำไม
เมียไปซื้อของให้
ขับได้
ชื่อไอ้
พอแล้วทำนั่นแหละ แค่อยู่
มันยิบเวลาปิ่นเนี่ย
ของแท้และแน่นอน
ให้ซื้อยานั่น
มันก็ให้เมียไอ้นึงไปเถื่อยก่อนเถอะ
นี่ดิ
เดี๋ยวยิบปิดไงใส่อิงไปครับ
เอ้ยนี่
เขียนงานต่อไปอีก
ฮิฮิ
ต่อ
แล้วก็ล่างแสนี่เพื่อ
ไม่เป็นแล้วแหละได้ยังไงยิงกระทิ้ง
นี่
เออได้ดีจนได้มึง <laughs> ปักไว้ฟังนุ่นนะฟังไอ้วินนุ่นนะ เออ
สุดยอดเดี๋ยวเสียบใบรอ หลายๆตัว
แตกไหม แตกไหมวะ เนี่ย
เซียนวินทำอะไรครับ
สายไฟนะ
อะ เสียบปลาครับผม ให้มันล้นไฟก่อน
แตกไหม
แตกดอก
จะได้อยู่นาน
นี่
เอ้ยวินเอาฟืนนี่ใส่ดิ
เดี๋ยวมารอ ชมเรื่อยๆใส่เลย
มีรอเซียนย่างปลาไงกันครับเนี่ย
ย่างปลาครับลูกพี่
พูดดังหลายไม่ได้
สุดยอด บรรยากาศเป็นไงบรรยากาศบ้านเรา ถือว่า
ดีครับร้อน
ร้อนแล้วว่านั่งถูกไฟเนาะเดี๋ยวเรามารอชมกันตอนกินดีกว่า
ไป
ไปปุ๊ก
เว้ย
มาเด้อกินข้าว
นายยังเมาอ่ะนายยังเมา นายแดงเมื่อมาดิเมื่อบ้าน
เอาอะไรจูโหของแท้วะ มา แหมมีแมงวันด้วย
นี่ตัวนี้มีแหนมเลยปะ
ไหนมาเสียเซียนเอา ชิมให้ดูด้วย
เดี๋ยวไหม ใหม่เว้ย
ปลาใหม่เนี่ยปลาเผา
คำแรกครับ เฮ้ยนี่วินตัวมึงมีผักจิ้ม
ไหนจิ้มดูจิ้มไหนดูด้วย
เออร้อน
เบ้ย เป็นไง
อร่อย
ขม
สุดยอดสุดยอด
มา
ยังบ่ถึงกับขมเลย บ่ขี่บ่แตกแล้ว
มืดสวยสวยสวย
เจ้าหนังเจ้าหนังเจ้าหนัง
เป็นไง
ร้อน
สุดยอดสุดยอดปอดไอตัวนี้เพิ่งสุดสดร้อนๆเลยอันนี้อ่ะคือยุนี่ ตัวนี้
เนี่ย
โบย
หลอกเลย นั่นเละ
มืด
ไข่บ่สุก
นี่ มืย ต้องช้อนปะ
ตัวไหนลูกไข่สุก
ตัวมันหน่อย
นี่มีสุกตัวดอก นี่เลย
ไปมาถึงแล้ว
ขม
มีผักบ่
ด้วน
มีผักอะไรเลย
มีแต่ต้นกล้วย
นี่
เบนบอง
เหลือเซียนวินยังบ่ชิมว่ะ เอาเซียนวินเซียนวินเซียนวิน
จะไม่จัดด้วย
นี่เกะออก
โอ้ดูเนื้อดูคุณเอ้ย
ถ้าใหม่ๆกูกินหนังๆนะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อย
เอ้ย
เบียนบองดิเบียนบองดิ
กูกินแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ เป็นไงครับเป็นไงครับ
ยัง
เหี้ยร้อนนะ
เนื้อปลาอยู่ตรงไหน
ดูไข่ไปเลยบะซุก
ย่างขังไว้จ้ะขังไว้จ้ะ
เอาฟังอีกครั้งไว้
มีสังกะสีหน้าเนาะ
บาสอันนี้ได้เสียง น้ำรักของเรา
บ่าวเท่าบ่าวเท่า
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยครับ ถ้ามีผักหมูเจียว
เจมเจเดมเจมว้าว
บัดนะ น้ำได้ไหม
มึงดูนี่แหละมึงดูนี่แหละ
กระท่อมหรือโคก
ทอมทอม
เอาก่อนเลยเอาก่อน
กินก่อน
เดี๋ยวโคก
พอต้องน้ำเลย
ขมปี
อะไรเนี่ย
ขมขี่พอดีกำลังอร่อยเลย
ทอม
สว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 
เดี๋ยว
เอามาลองจิ้มแม่ดูลูก
เข้าตาเออ เย้
เดี๋ยวมะนาวบ้างเดี๋ยวเอาชิมด้วย ชิมให้เบิ้งด้วย
เดี๋ยวเสียบตา
มันเอาเข้าตา
ต้องเอากระท่อมล้างหนาดิ
นี่
นี่หนังหนังหนัง
นี่ใครนี่ใครจะกิน
สุดยอดเฮ้ย
ก็ได้ฉี
หนังก็อร่อยสิ
เก็ตเก็ต
ก็หนังใหม่ๆอร่อย
นี่เด้ใหม่อันนี้
ตัวนี้บ่ใหม่
สุดยอด
บอกแล้วย่างน่ะมันยังไม่ได้กินบนนิด
โอเคแผ่นดินไหวในใจอ้าย มันต้องตัวละโลเนาะ แบบนี้
เว้นตักน้ำแข็งกูด้วยไง
มันต้องนั่น มีสองอย่าง
นี่มันต้องงี้นี่วิน
หัวซุกอยู่นะ
ไหน
มัน
ไหนจิ้มให้เขาดูดู อะไรนี่ส่วนอะไรนี่
หัว ได้ดูดได้ดูด
ตาน่ะหวาน มัน
เป็นจังไดสวงบ่
มีแต่น้ำมันไหม
ฟงวะฟงวะ
น้ำประจำกายเซียน
เฮ้ย ต้องงี้เด้
ของแท้ต้องกินน้ำโค้ก
อู้ สุดยอด เบ้ย
เอาใช่ไหม
แม่ยศมะนาวพร้อมนี่
กินได้ทุกส่วนเลยค่ะ
ไก่บูทู
ถ้าช้อนอะ
ว้าว
เป็ดจะบุ
โอ้
ยศมะนาวมีเนียมแล เอ้ย
นี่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 
เดี๋ยวพูดหน่อย
อะไรนะ
ไข่นี่อันตุ้มอีกเด้อ
เปลี่ยนอันดู
ไปรอบหน้าจะกินใช้กินอีกรอบต่างกันซื้อพักด้วย
เอาเจนเบน
นางในตัว
โจโจโชว์ด้วยโจโชว์ด้วย
ไก่อบไก่อบ
บื้อ สุดแท้แต่เธอนี่ล่ะ
เป็นเงินนิด
แม่ สุดยอดปะ เบ้ย
ความผมเต็มตูบ
เป็นไงนะครับ มันถือว่าวันนี้ผ่านไหม
ผ่าน
ผ่านไปโอเค
3 คลิปอะผ่าน
เป็นไงเซียนนัทวันนี้ ถือว่าผ่านอยู่เนาะโอเคครับ เป็นเด่น สุดยอดปะ
สุดยอด
Very good very good ถือว่าโอเคโอเค น้ำคู่ใจ
อยากได้มะนาวเนี่ย
สุดยอด
ใส่อะไรไป
ทุบดินบ่อมหนังหัวมะนาวนะ
สวัสดีครับผมสำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับ EP หน้าพวกผมจะทำอะไรก็ฝากติดตามครับผมเนาะ
ครับ
ไลค์
รอดูว่าผมจะทำอะไรอีก
กดแชร์
กด subscribe
Subscribe
กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครั
จริงจริง
บอย่าลืมถ่ายไปทั่วครับแฟนเพจฝากกดหน่อยดัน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 
ครับสำหรับวันนี้ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ไป
พิว